ข่าวกีฬาวันนี้กับคุณเจษฎากันครับ
เราไปผ่อฟุตบอลกันดีกว่าครับ
เปิดสนามมาวันนี้นะครับ เป็นผู้ท้าชิงของตุ้งแห้งยูไนเต็ดแล้วก็มะขามหลวงยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งคู่นี้ก็เคยปะกันแล้วเทื่อหนึ่ง
ไม่แล้วเคยเป็นคู่อริคู่แค้นกันมา
ครับ ครับ
วันนี้ก็เลยขอท้าชิงกันอีก
เตะกันที่สนามก่อเก๊ายูไนเต็ดนะครับ
นะครับติดกับที่รั้ววัดนะครับรั้ววัดเก่าๆนะครับ
ครับผมใกล้หน่อยนะครับเนาะ
ครับ
ซึ่งคู่นี้ก็ดุเด็ดเผ็ดมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันนะครับ
ครับผม
เริ่มต้นมากันที่ตุ้งแห้งยูไนเต็ด
ตุ้งแพ่งเตะออกแล้วครับออกเอาลูกออกนะครับลูกออกนะครับ
มากันที่มะขามหลวงครับ
มะขามหลวงได้ลูกครับโอ้ได้แล้วครับนี่คือปันโตดครับปันโตดเบอร์แล้วครับปันโตดแก้วไอ้โอ้ยแก้วจอดเกือบได้แล้วครับโอ้โหแก้วจอดเตะออกก็เสียดายครับ
ครับเห็นไหมจี้แหละ
นี่ครับ แก้วจอดเมื่อกี้มาแล้วอ๋อตุ้งแพ่งได้ลูกนะครับไอ้สมมากไอ้สมมากไอ้สมมากเตะออกครับโอ้โหเสียดายเลยครับ
มาแล้วมาที่ตุ้งแห้งครับ พะเลิศไปนะครับถ้าไม่พะเลิศนี่ได้อยู่นะครับ
ครับมาเลิศไป อ๋อ มาแล้วทองดีทองดีตุ้งแพ่งทองดีตุ้งแพ่งเตะลูกส่งมาให้ส่งให้ใครนะ เตะเองตัวเองเข้าแล้วครับโอ้โห
นี่นะครับ
เยี่ยมไปเลยครับ
ทองดีทุ่งแห้ง
โอ้ย
นี่ครับไปมาโอ้ สาดใส่มือด้วยนะครับ
โอ้ยทองดีเตะแม่นจริงๆเลยโอ
ครับผม้
เราคิดว่าออกสวาดออกไปแล้วเนี่ย
นะไม่สาดสักกรรม
ไม่สวาดสักกรรมนะครับ
นะครับ
โอ้เต็มเป่าเลยครับโอ
ครับผม
้
ก็ทำให้ตุ้งแห้งยูไนเต็ดนำไปก่อน
แม่น
1-0 กลับมาที่ฝั่งของมะขามหลวง
มะขามหลวงมะขามหลวงได้ลูกนะครับมะขามหลวงลูกเลี้ยงลูกไปนะครับไอ้ใครนะเอา
โอ้นะไม่ตันอ่านชื่อนะครับ
ไอ้เป่งโอ้
<laughs> พันเลิศนะครับเนาะเหมือนจะตกสล่างนะครับ นี่นะครับ
เอา
เตะมาเหมือนจะตกสล่างนะครับ
อ๋อเบอร์22โอ้ยไอ้เป่งโสดครับไม่
ไปส้นมาต่อแล้วไป
เข้าไปแล้วครับโอ้โห
คนเดิมนะครับ
ได้แล้วครับเนี่ย 1-0เสมอ
นี่ไปซดใช่ไหมครับ
เป่งโสด
ทำให้มะขามหลวงตีเสมอมาแล้วนะครับ ตอนนี้
ได้เสมอกันประตู
1-1
1-1นะครับปะขาจะเรียกอะไรได้
ห มดครึ่งแรกไปนะครับมะขามหลวง
หมดครึ่งแรกไปนะครับโอ้โห
เสมอกับ
เสมอกับทุ่งแห้ง
ตุ้งแห้งยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
1-1 เปิดมาที่ครึ่งหลังนะครับบอลอยู่ที่มะขามหลวง
1-1 ไป มะขามหลวงไอ้ทุ่งแห้ง ทุ่งแห้งได้ก่อน
บอล นะครับ
ทุ่งแห้งได้แล้วครับ
ตุ้งแห้งเสื้อสีแดงครับ
เสื้อสีแดงครับผมนี่ครับอ๋ออันนี้ไอ้ติ๊บครับติ๊บ
อันนี้ใครครับ ติ๊บส่งมาให้
อ๋อ ติ๊บโอ๊ตครับติ๊บโอ๊ตส่งมาให้ไอ้ว้า
อะไรอ่านชื่อไม่ตันครับ
ว โอ้ไม่ตายได้ดูเบอร์กันนะอ๋อเบอร์8ครับ เบอร์8ส่งให้ ส่งใครนะ อ๋อ ส่งให้จันเติบ อ๋อ จันเติบมาดีครับ ดี เยี่ยมไปเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ โอ
ตอนนี้ตุ้งแพ่งนำมะขามหลวงไปแล้ว
้ ตุ้งแพ่งนำ 1 2-1
2-1 นะครับโดยเบอร์ 8 จันเติบ
จันเติบนะครับ เป็นคนเตะนะครับนี่ครับ
นี่
โอ้โห ตุ้ย ไอ้ตุ้ยนะครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยครับ
โอ้โห
นำไปแล้วนะครับ 2 ประตู
2-1 นี่นะครับ
2 ประตูต่อ 1
ไปเต้นฮิมตางด้วยนะครับ
ดีใจ
มาแล้วเป็นฝั่งตุ้งแพ่งบุกต่อ
อ๋อ ตุ้งแพ่งบุกต่อนะครับ ตุ้งแพ่งส่งให้ นี่ส่งมาเลย ส่งให้ไอ้รัฐ ไอ้รัฐมาบ ไอ้รัฐมาบเตะ
รัฐมาบ รัฐมาบส่งรัฐมาบ
รัฐมาบส่งไอ้แก้ว ไอ้แก้วเตะเข้า อ้าว ไอ้แก้วโล่งครับ ไอ้แก้วโค้งโล่งได้ครับ เยี่ยมไปเลยครับ
เห็นไหมครับ คุณรัฐมาบส่งมาแล้ว
โอ้
คุณแก้วคงโล่งไปเข้า
เยี่ยมไปเลยครับ
ตุ๊บตุ๊บเลยนะครับนี่
ขณะนี้ก็ตุ้งแพ่งนำไป
3-1
3-1 โอ้โห
มาที่มะขามหลวงครับ
ครับ มะขามหลวงนะครับ เขาร้องส่ง
มา
ใครไม่รู้นะครับ ส่งอันเนี้ย อ้าว บุกแล้วล่ะครับ นะครับ เอาหัวโจรนะครับ เรียบร้อย เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ใครได้ อ้าว นะครับเนี่ย อ๋อ ไอ้เป้งเหมือนกันครับ อ้าว ติ๊บ อันนี้เนี่ย ไหนดูซิ ใครเตะเข้านะครับ ผมขอดูอีกครั้งนะครับ แหม พากย์ผมไม่ตามเลยนะครับ เตะถูกใส่โก นี่ เข้าไปแล้วนะครับ
ใคร
เอาหัวโจรนะครับ นี่เอาหัวโจร
เบอร์ 99 นี่ใครนี่
ไหน ไอ้แดงครับ แดง อ๋อ
มาเปิดมาต่อที่
ไหนตุ้งแพ่ง
ตุ้งแพ่งนะครับ หันเขายิงเข้าแล้วไม่ได้นะครับ
ส่งให้คุณสันตินะครับ
ครับ
จะใส่นะครับ ใส่ตู้มครับ
มาแล้ว
มาส่งแล้วเนี่ย ส่งมา โอ้โห มาส่งให้ไอ้ดา ไอ้ดามอด ไอ้ดามอดจับได้เตะโอ้
เรียบร้อย
เข้าโก
เป็นลูกของดามอดนะครับ
โอ้ ดามอดเข้าไปเลยนะครับ
นำไป 4-2
4-2 เลยนะครับเห็นไหม
เห็นไหมครับ
อ้าว
วักไม่ตันนะครับ โกนี่อย่างเปิ้นติเขียดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ดูครับ ดูภาพช้ากันครับ
ใช่แล้ว
โกอย่างเปิ้นติเขียดครับ ไม่ตัน แวบ แวบ แวบ
เอ๊ะ สงสัยถ้าไม่ได้ให้เลือดเข้านะครับ ไม่มีแฮงเลย
นะครับ
นอแน่ ทุ่งแพ่งนำแล้วนะครับ
ครับ มาที่มะขามหลวงครับ ไม่ยอมต่อครับ มะขามหลวงแล้วโหม่งเรียบร้อยครับ
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าเหรอครับ
ไม่เข้า
ไม่เข้าครับ
ปะแลดแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย อึ๊บ
ปะแลดครับ
อ๋อ ออกนอกโกไปนะครับ
ครับ แน่
ตังหลายวัดตุ๊เจ้าที่ดูโกอยู่ก็บอกไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
และหมดเวลานะครับเนาะ ชนะกันไปนะครับ
4 ประตู
ต่อ 2 นะครับ
4 ประตูต่อ 2
ตุ้งแพ่งยูไนเต็ดชนะ
มะขามหลวง
มะขามหลวงยูไนเต็ดนะครับก็ยิงกันไปแล้วนะครับ
4 ประตูต่อ 2
ครับ คู่นี้ก็มันพอสมควรนะครับ มีคนยิงเข้า ซ้ำเตื้อเราอ่านจื้อไม่ตันนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะรายชื่อได้มาเมื่อกี้เองนะครับเนาะ
ครับแม่นแล้ว
ก็ขอบคุณครับ ข่าวกีฬาวันนี้โดยคุณเจษฎา ชุ่มศรีครับผม
ครับผม